สวัสดีครับชาว Street Viper ทุกท่านเลยนะ สวัสดีทุกท่านเลยที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวทาง channel ของเราเนาะ แล้วก็อย่าลืมช่องทางการติดตามต่างๆของทางเราได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า Line นะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงหน้าจอละกันเนาะเราสามารถกดเข้าไปติดตามไว้ได้นะ แล้วก็วันนี้ผมมีตัวใหม่ของค่าย SMOK มารีวิวให้ดูด้วยนะ ผมจะมารีวิวเจ้าตัว SMOK IPX 80 KIT นะ เป็นตัวใหม่ของค่าย SMOK เลยนะ ใหม่ล่าสุดเลย จะเป็นยังไงเรามาชมกันเลยเนาะ เรามาดูในส่วนหน้ากล่องของเจ้าตัว SMOK IPX 80 KIT กันก่อนเลยละกัน ในส่วนของหน้ากล่องของเจ้าตัว IPX 80 KIT ที่เขาระบุไว้ให้นะ คือ pod ตัวนี้สามารถปรับอารมณ์ได้ค่อนข้างโอเคมากสำหรับ pod ของค่าย SMOK ที่ทำออกมาในเรื่องการปรับอารมณ์ได้เนาะ สอง แถมเป็นคอยให้ 2 ตัว แถมเป็นคอย RPM 2 Max 1 ตัว แล้วก็คอย DC Mount to Lung 1 ตัว ในเรื่องคอยจะประมาณนี้แล้วก็แถมแท้งน้ำยาให้ 1 แท้งด้วย แถมเป็นแท้ง RPM 2 ให้ 1 แท้ง ความจุน้ำยาอยู่ที่ 5.5 ml แล้วก็ในส่วนของ pod ตัวนี้สามารถกันน้ำได้ด้วยนะ กันน้ำลึก 1 เมตรนาน 30 นาทีเลย ตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างโอเคมากสำหรับเจ้าตัว pod รุ่นใหม่ๆที่ทำออกมา เริ่มทำออกมาเรื่องกันน้ำได้นะ กันกระแทกได้ แล้วก็ปรับวัตต์สูงสุดได้ 80 วัตต์ max ของเขาอยู่ที่ 80 วัตต์เลย แล้วก็แบตเตอรี่ของเขาอยู่ที่ 3,000 แอมป์เนาะสำหรับเจ้าตัว pod ของ IPX 80 KIT แบตในตัวนะ ตัวนี้อยู่ที่ 3,000 แอมป์ เรามาดูข้างหลังกันต่อเลย ข้างหลังนะ ข้างหลังเลยนะ ข้างหลังเนี้ยจะระบุให้ชัดเลยว่า เจ้าตัว IPX 80 KIT ตัวนี้เป็นแบตในตัวความจุอยู่ที่ 3,000 แอมป์แล้วก็ในส่วนตรงนี้เป็นแท้ง RPM 2 pod นะ ความจุ 5.5 ml ตัวนี้นะ ในส่วนเรื่องของคอยตัวนี้เป็นคอย RPM 2 Max 1 ตัว แล้วก็ตัวนี้เป็นคอย RPM 2 DC 0.6 Mount to Lung 1 ตัว แล้วก็สายชาร์จ Type C 1 เส้นเนาะในกล่องที่เขาแถมมา เขาระบุไว้ข้างหลังกล่อง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างในกล่องกันต่อเลยแล้วกัน ข้างในกล่องนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยนะ เปิดออกมาหน้าตาในกล่องจะเป็นประมาณนี้จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้ ที่เราเห็นนะที่เราเห็นเลยก่อนเพื่อนเลยคือใบคู่มือใบคู่มือ แล้วก็ใบคำเตือนการชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ใบผ่าน QC ประมาณนี้ที่แถมมาในกล่องนะ ในกล่องตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปเลย1เลยเครื่อง1เครื่อง2คือแท้ง แล้วก็แถมคอยให้ 2 ตัวด้วยกัน เป็นคอย RPM 0.16 แล้วก็คอย DC 0.6 ที่บอกไว้ต้นคลิปเนาะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นสายชาร์จ Type C นะ ตัวนี้สายชาร์จ Type C นะแถมให้ 1 เส้นด้วยในกล่องนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องคอยดีกว่านะ ก่อนเลยหนึ่งเลยนะหนึ่งเลยแถมเป็นคอย RPM 0.16 นะ 0.16 1 ตัว คอยตัวนี้นะเหมาะสำหรับเล่นน้ำยา free base นะสำหรับคอยตัวนี้เพราะว่ามีค่าโอห์มค่อนข้างจะต่ำมากสำหรับคอยตัวนี้ ที่เขาแนะนำมาควรปรับวัตต์อยู่ที่ 25 วัตต์ถึง 50 วัตต์ แล้วก็ควรเล่นไฟอยู่ที่ 40 วัตต์นะที่เขาแนะนำมาเด่นเลยเนาะ เล่นตามเขาก็ได้หรือว่าเราจะเล่นเกินนี้ก็ได้เล่นสัก 50 วัตต์ก็ได้นะอยู่ที่ความพึงพอใจของเรานะเราลองไปดูแล้วกันว่าเราควรปรับวัตต์ระดับไหนเนาะ แล้วก็คอยตัวต่อไปจะเป็นคอย DC Mount to Lung ตัวนี้เป็น DC 0.6 เนาะของ RPM ตัวนี้ก็เขาก็แนะนำไว้เหมือนกันว่าควรปรับวัตต์อยู่ที่ 12 วัตต์ถึง 25 วัตต์ถ้าให้ผมแนะนำนะผมแนะนำให้ปรับอยู่ที่สัก 15 วัตต์ถึง 20 วัตต์ประมาณนี้เพราะว่าคอยที่แบบคือแน่นๆเนี่ยคอยที่เล่นน้ำยานี้เยอะๆอ่ะเราควรปรับวัตต์ให้ต่ำๆนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องมั่งดีกว่านะ ในส่วนของตัวเครื่องจะเป็นประมาณนี้นะจะเป็นประมาณนี้เลย วัสดุของเขานะเป็นซิงค์อลลอยวัสดุของเขาเป็นซิงค์อลลอยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเคสกันน้ำชิวกันน้ำตัวนี้เป็นชิวกันน้ำเนาะข้างๆนี้จะเป็นหนังยีนประมาณนี้ Smok นะบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคค่อนข้างสวยมากนะ ที่ผมเปิดมาวันนี้นะอันนี้ผมเปิดมาวันนี้เป็นสีทองนะสีทองบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็ถ้า แบบว่าท่านใดไม่ชอบสีนี้ก็สามารถเลือกได้นะเพราะว่าทางเราก็เอามา8สีเลยนะเราสามารถ ทักไปสอบถามช่องทางไลน์ได้นะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ไว้ให้นะ ทักไปได้เลยทักไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อเลย ในส่วนของตัวเครื่องนะหนึ่งเลยนะแถมเป็นแท้งแท้งที่บอกไว้นะแถมเป็นแท้ง RPM 2แถม RPM 2 แบบนี้เลยนะผมนะแถมให้1แท้งเดี๋ยวขอวางไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว พูดในเรื่องของตัวเครื่องกันก่อน แล้วก็ตรงฐานนะตรงนี้เป็นฐานมันนะฐานค่อนข้างลึกค่อนข้างโอเคนะเป็นแม่เหล็กนะตัวนี้แม่เหล็กดูดนะตัวนี้ ดูค่อนข้างแรงแล้วกันค่อนข้างแรงเลยค่อนข้างคงทนค่อนข้างแรงมากนะนะตัวนี้ บอกเลยว่าโอเคมากแล้วก็เรื่องเสานะเรื่องเสาของค่าย Smok ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีค่อนข้างแข็งแรงค่อนข้างคงทนนะสำหรับเสาของตัวนี้ ประมาณนี้ในเรื่องของฐานน้ำยานะประมาณนี้แล้วก็เรื่องการปรับรูลมปรับรูลมตรงนี้นะสามารถ หมุนได้เลยสามารถหมุนได้เลยหมุนไม่ยากตัวนี้หมุนไม่ยากหมุนง่ายมากเราไม่ต้องใช้ยังไงล่ะใช้แรงมากนะเราต้องไม่ต้องไปกดจิกอะไรมันมากมายเราสามารถหมุนได้เลยสำหรับเจ้าตัว IPX ตัวนี้ปรับรูลมได้2ฝั่งนะเราชอบโล่งชอบแน่นเราก็สามารถปรับได้เองเลย เดี๋ยวเรามาดูที่รูชาร์จกันเลยรูชาร์จนะจะอยู่ที่ตูดของมันนะรูชาร์จอยู่ที่ตูด ตัวนี้จะเป็นชิวกันน้ำนะเป็นชิวกันน้ำเราตอนที่เราแบบ ปิดมันเราก็กดเข้าไปนิดนึงนะใช้แรงนิดนึงนะให้มันแน่นๆเพื่อแบบว่ากันน้ำเข้านะ นี่รูชาร์จตรงนี้เป็นสายชาร์จ Type C เป็นรูชาร์จ Type C เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตในตัวเนาะความจุเขาที่ 3,000 แอมป์ประมาณนี้ไม่มีอะไรฟังก์ชันเราเรื่องฟังก์ชันกันดีกว่านะการเปิดปิดเครื่องเนี้ย กดปุ่มจ่ายไฟ5ครั้งนะอันนี้ผมเปิดไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาปิดให้ดู5ครั้งนะ5ครั้ง เนี่ยนี่คือปิดแล้วนะถ้าเราจะเปิดเราก็เปิด5ครั้งกด5ครั้ง ขึ้นมา Smok นะ IPX 80 หน้าตาจะเป็นประมาณนี้สำหรับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเราสังเกตได้นะสังเกตได้เลยฝั่งซ้ายของผมนะฝั่งซ้ายของผมเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตนะแล้วก็มีวัตต์บอกวัตต์แล้วก็บอกค่าโอห์มบอก bulb บอก time นะประมาณนี้เวลาในการดูดประมาณนี้เนาะ พับเนี่ย พับนี้คือจำนวนการดูดนะพับคือจำนวนการดูด เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่อไปเลยฟังก์ชันต่อไปนะฟังก์ชันต่อไป ถ้าเราอยากแบบว่ายังไงล่ะอยากเคลียร์ bulb หรือว่าอยากเปลี่ยนสีเครื่องอย่างเงี้ยเปลี่ยนสีหน้าจออย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะ เพราะว่าตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีหน้าจอได้นะ ตัวนี้คือล็อกไว้เนาะ ถ้าเราเลือกล็อกเรากด3ครั้ง ถ้าเราอยากเคลียร์ bulb นะอันนี้คือพับในการดูดพับในการดูดนะเรากดปุ่มลบกับปุ่มจ่ายไฟพร้อมกัน นี่อันนี้คือเคลียร์พับแล้ว ลงมาที่0แล้วเนาะนี่จะเป็นประมาณนี้ในการเคลียร์พับเนาะ แล้วต่อไปนะแล้วเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีของหน้าจอ ตรงนี้มีสีให้ลูกให้แบบให้เราเลือกเล่นนะให้เราเลือกเล่นประมาณ7สีเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้ดูเลย1 2 3 4 5 6 7 7สีนะมี7สีด้วยกันสำหรับ สีของ หน้าจอเราชอบสีไหนเราก็สามารถปรับเองได้เลย เอาสีขาวแล้วกัน เป็นประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าเราอยากล็อกตัวเครื่องอย่างเงี้ยไม่สามารถเราล็อกเราอยากล็อกแบบว่าไม่อยากให้มันกดดูดเองหรือว่าไม่ให้มันเวฟเองหรือว่าปรับวัตต์ได้เอง เวลาเราใส่กระเป๋าใช่ไหมเราขี้เกียจปิดเครื่องอย่างเงี้ยเราอยากล็อกไว้เราก็สามารถล็อกไปได้ กดปุ่มจ่ายไฟ3ครั้งนะเพื่อล็อกเครื่องนะ นี่นะ power lock นะ เราก็ไม่สามารถกดอะไรได้แล้วนี่ กดไม่ได้เลยสักอัน ถ้าเราอยากกดล็อกเราก็แค่กดปุ่มจ่ายไฟ3ครั้ง เนี่ยเราก็กดได้แล้ว ส่วนของ การปรับวัตต์ว่าเลขมันจะวิ่งเร็วแค่ไหนเนาะ เริ่มที่1วัตต์เลย ถือว่าเลขวิ่งเร็วมากเลยนะ ถือว่าวิ่งได้เร็วมากนะ ไม่ช้าไม่ช้าเร็วเร็วเร็วมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงที่ว่า 80 เนี่ย เราสามารถวนมาที่ 1 ได้เลยนะ หรือว่าเราอยู่ที่ 1 วัตต์ เราก็สามารถวนมา 80 วัตต์ได้เลย บอกเลยว่าค่อนข้างโอเคนะ แบบรวมๆแล้วก็โอเคอันดับหนึ่งเลย ในการเรื่องฟังก์ชันของเครื่องนะ เติมน้ำยาใส่แท้งดูดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวยังไงผมขอเป็นตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูตัวนี้ให้ดูเนาะ เพราะว่า ตัวนี้ผมใส่น้ำยาไปแล้ว เดี๋ยวผมดูตัวนี้ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ใส่น้ำยาเนาะ ผมใส่เป็นคอย 0.16 ไว้นะ ตัวนี้ ของตัวนี้ผมใส่เป็นคอย 0.16 ไว้ คอยตัวนี้นะ ผมใช้น้ำยา freebase นะ ตัวนี้ผมใช้น้ำยา freebase นี่ เดี๋ยวมา ดู fill กันเลยว่า fill จะเป็นยังไงนะ fill มันจะโอเคแค่ไหน หรือว่ากินน้ำยามาเต็มแค่ไหนนะ มาดูกันเลย
I wanna say something. Yeah. Let's go.
ประมาณนี้นะ ควันค่อนข้างจะตูม ควันค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะสำหรับเจ้าตัว SMOK IPX 80 KIT ตัวนี้บอกเลยว่า โอเค ควันตูมแล้วก็กลิ่นน้ำยามาชัดมาเต็ม feel ดูด ใครชอบโล่ง ใครชอบแน่นก็สามารถปรับได้เองเนาะ ส่วนผมปรับโล่งๆไว้นะ เพราะว่าผมชอบโล่งๆนิดนึงนะ ถ้าเราใช้เป็น freebase อย่างเงี้ย เราก็ปรับโล่งๆได้เลย แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นคอย DC คอย DC 0.6 ตัวเนี้ย ผมแนะนำให้ปรับอุณหภูมิแน่นดีกว่า เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องการดึงกลิ่นน้ำยา แล้วก็ ดึงนิโคตินออกมาได้ดีกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นคอย 0.16 0.16 พวกนี้เล่มยา freebase ผมแนะนำให้เปิดรูลมกว้างไว้เลย เปิดรูลมไว้สุดเลย เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องการแบบว่าเราดูดเข้าไปลมมันจะเข้าเยอะ แล้วก็รีดควันออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ กลิ่นยาค่อนข้างโอเคมาก ผมแนะนำประมาณนี้ ถ้าใครสนใจนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถ ติดตามได้ทางช่องทางไลน์นะ สามารถ add เพื่อนไม่ได้ add เพื่อนไม่ได้ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางไลน์เลย เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ยังไงนะสำหรับ วันนี้สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าใครอยากให้ผมรีวิว pod ตัวไหน หรือว่ากล่องบุหรี่ไฟฟ้าตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมมาอ่านคอมเมนต์หรือว่ามาตอบคอมเมนต์ให้ได้นะสามารถสอบถามกันไปได้ แล้วก็อยากให้มารีวิวตัวไหนให้ดูก็สามารถพูดคุยกันไปได้ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูแน่นอนเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะ
Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, we take it outside.